อ่ะ ต่อไปเราจะลงไปถ้ำพุง เดินตามนี่แหละ ตามสายน้ำลงไป ไป เดิน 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 เดิน
เดินทางจริง
เราก็จะเดินลัดเลาะตามสายน้ำลงไป ไปเรื่อยๆ ดูบรรยากาศอันร่มเย็น แต่ตอนนี้ร้อน ร้อนมาก อากาศร้อนเพราะไปปีนนั่นลงมาเมื่อกี้ อ่ะ ลงไปเนี่ย ลงไปตามน้ำนี่แหละ ผ่านมา ตอนนี้เราก็ลงมาแล้ว ผ่านไปแล้วหนึ่งชั้น ต่อไปชั้นที่ 2 หลวงพี่เขาไม่รู้จักถ้ำพุงอยู่ตรงไหนนะ เขาไม่เคยมาแถวนี้ ไป ลงไป ลงไป เดินลงไป เดินตามน้ำไป อย่าขึ้นไป มันรก ไป ขึ้นไปเนี่ย เลาะไปนี่ แต่ก่อนมันก็ไม่รกขนาดนี้ ทุกวันนี้คนไม่นิยมขึ้นมาเล่นเท่าไหร่ สายน้ำต่อมาจากข้างบนเมื่อกี้ ร่องน้ำ น้ำนี้ก็จะไหลลงไปข้างล่างสู่ชลประทาน ชลประทานบ้านนาโด่ ไหลลงเป็นห้วยหินสิ่ว ไหลลงไป มันก็มีหลายสาย น้ำหลายสายแยกลงไป จุดอีกถ้ำพุงที่เราจะไปก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ไหลมาบรรจบกัน นี่แหละลักษณะคืออ่าง เขาเรียกว่าอ่างขี้ไก่ มันก็จะเป็นแอ่ง เป็นแอ่งอย่างนี้ พอถึงหน้าแล้งน้ำมันแห้ง น้ำก็จะเหลืออยู่ตามแอ่ง แอ่งหิน แอ่งไหนมันลึกมันก็ไม่แห้งนะ จนถึงเดือน 5 เดือน 6 เดือน 4 เดือน 5 มันยังไม่แห้ง แต่หน้านี้น้ำยังไหลอยู่ ดอกไม้สวยๆ บนหลังเขา แถวนี้ก็เป็นลานหิน ลานหิน ลานหญ้า ต้นเอ็นอ้านะ เอ็นอ้า จะมีอยู่แบบอยู่บนเขาแล้วก็อยู่ตามท้องนาก็มี อันนี้ลักษณะของอ่างหินนะ อ่างหิน มันก็จะเป็นอ่าง เป็นแหล่ง เป็นแอ่ง เป็นลักษณะ เป็นแอ่ง เป็นแอ่งเล็กๆ แอ่งเล็ก แอ่งใหญ่ ลึกบ้าง ตื้นบ้าง สมัยเด็กๆ สมัยเด็กๆ อาตมาก็ลงมาเล่นตามแอ่งนี้แหละ ก็ลึกประมาณเมตร 50 หรือประมาณ 50 เซนบ้าง แล้วแต่ อาตมาก็ขุดดินขึ้นแล้วก็ลงไปเล่น ตอนนั้นเป็นเด็ก แต่ตอนนี้เขาไม่ขึ้นมากันแล้ว เด็กไม่ขึ้นมาแล้ว ทุกวันนี้เด็กติดโทรศัพท์ไม่ขึ้นมาแอ่งน้ำ แสดงว่าชาวบ้านเขาไม่เอาวัวควายมาเลี้ยงแล้ว ไม่เห็นรอยเท้ามันเดิน น่าจะเอาลงไปข้างล่างหมดแล้ว ถึงหน้านี้วัวควายมันก็ไม่อยากขึ้นมาแล้ว เพราะว่าหญ้าที่อยู่ในเขามันเริ่มแก่แล้ว เหมือนมันมากินหญ้าพวกนี้แหละเนี่ย ตอนนี้หญ้ามันแก่แล้ว มันไม่กินแล้ว ช่วงหน้าฝนมันก็กินดีอยู่ แต่ตอนนี้มันไม่กินแล้ว มันอยากลงข้างล่าง อยากลงหากินหญ้าตามทุ่งนา อันนี้ต้นรัก ดอกต้นรัก รักภูนะ ต้นดอกฮัก ภาษาผู้ไทยเรียกกกดอกฮัก ยอดมันก็เอาไปจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มแจ่วกิน ยอดอ่อน ตอนนี้เราก็มาใกล้ทางที่จะไปถ้ำพุงแล้ว เลยนี่ไปหน่อยก็จะถึงทางเข้าถ้ำพุงแล้ว เอามาทางนี้หลวงพี่ ลงทางซ้าย เราผ่านมาจากข้างบน ทีนี้ทางไปถ้ำพุง ช่วงนั้น ช่วงประมาณ 4-5 ปีที่แล้วก็มีทางเกจิอาจารย์ดัง เขามาภาวนาเห็นเหล็กไหล ก็เลยจะมาเอาเหล็กไหลอยู่ในถ้ำ ถ้ำก็เป็นซอกหินเล็กๆ ก็เลยพากันมุดเข้าไป เพราะว่าเขาเล่าเขาลือกันว่าข้างในมันจะเป็นโพรง แต่ว่าทางเข้า น้ำมันท่วมอยู่ เข้าไปไม่ได้ ต้องมุดน้ำเข้าไป เดี๋ยวจะพาไปดูลักษณะ ทำไมเขาถึงเสียชีวิต ลักษณะเขาก็อาจจะแตกต่างกันจากทางภาคกลางนะ เพราะลักษณะแถวนี้จะเป็นหิน เป็นหินปนทรายนะแถวนี้ มันจะไปทำถนนทำอะไรไม่ได้ หินมันไม่เหมือนกัน หลวงพี่หลงทางแล้ว อันนี้ต้นกุหลาบหิน อันนี้ต้นกุหลาบหิน แต่หน้านี้มันไม่เป็นดอก อีกสักหน่อย อีกประมาณเดือน 12 ถึงจะเป็นดอก ตอนนี้หาทางลงยังไม่เจอ อยู่โน่นข้างบนโน่น ทางลงข้างบน โอ้ ลงข้างล่างลงได้ก็ลง แต่มันลงไม่ได้ ไป ขึ้น อันนี้หลายคนเคยเห็นไหมเนี่ย เด็กๆ เขาเรียกว่าลูกคอม ต้นคอม ลูกคอม เอาไปทำบั้งกะโพกนะ ไปทำลูกกระสุนบั้งกะโพก ใครที่มีอายุหน่อยก็น่าจะรู้ แต่เด็กทุกวันนี้เขาไม่รู้แล้ว ไม่รู้ เวลามันสุกก็เอาไปกินได้ แต่ไม่ค่อยมีเนื้อหรอก ดูดกินน้ำมัน ต้นกุหลาบหินต้นสวยๆ แต่เราขุดไปปลูกจริงๆ ก็ไม่ดีหรอก มันตาย มันตาย ค่อนข้างจะดูแลยาก ดอกก็มีให้เห็นอยู่แต่น้อย ดอกไม่ค่อยสวย เจอยังทางลง ลงไปนี่นะ ลงไปนี่นะ นี่ลงไปนี่นะพี่ ทางลงมัน ลงไปนี่ ลงไปนี่นะ ลงไป มันไม่ค่อยมีคนมานะ แต่ถ้ามีคนมาบ่อยเขาก็จะเอามีดถางทางไว้ ทางลงก็ค่อนข้างทุลักทุเลหน่อย ไปลงไป มุดลงไปหั่นละ
ทางอยู่ที่ทาง
เออ ที่บอก อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไร
ทางลงมีหลายทาง
ตอนนี้เราก็ถึงแล้ว ข้างล่างโน่นปากถ้ำ แต่ตอนนี้หาทางลงอยู่ ค่อนข้างจะอันตราย เราจะลงทางหลังถ้ำนะ เพราะว่าขอบนี่มันค่อนข้างจะลึก เราจะลงข้างหลังถ้ำ ข้างหลังถ้ำข้างหน้านู่น
ไกลอยู่
ข้างล่างลงไม่ได้ มันลึก
เป็นทาง เป็นทาง เป็นทางลง
ลักษณะโน่นข้างล่าง ยังลึกอยู่ นะ ถ้ำอยู่ตรงนั้น แต่เราลงมาผิดที่ มาพี่ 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 นะ มันจะฮอดแล้ว มันจะถึงแล้ว ไม่ได้มานาน จำทางลงไม่ได้ โอ้ มีทางลงอยู่ทางนี้ โอ้ เรามาไม่ถึง ลงเลี้ยวลงก่อน ไป ลงไปก่อน อันนี้ต้นเกล็ดกระปอม ชาวอีสานเรียกต้นเกล็ดกระปอม แต่มันไม่ใช่หน้ามัน คล้ายๆ ต้นลำไย ไป ลงไป ลงไปก่อน อ่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงทางลง มาถึงทางลงถ้ำพุงนะ ถ้ำพุง มาถึงถ้ำพุงแล้ว ทางลงก็ค่อนข้างจะลำบาก ลำบากมากเลยแหละ ไม่นิดหน่อย ลำบากมาก ตอนนี้หลวงพี่ลงไปข้างล่างแล้ว เดี๋ยวจะกลับกล้องถ่ายให้ดู